ไม่ชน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  เนี่ยมันห่างกันแค่เนี้ย เนี่ยห่างกันแค่เนี้ย เห็นปะ ห่างกันแค่นี้ นู่นอ่ะข้ามเกาะกลางมาจากนู่นอ่ะ แล้วรถก็ไปไม่ได้ด้วยนะ รถไปไม่ได้ต้องรอรถเฮียบมายกขึ้น ดึกแน่ใช่ใช่ไม่ชนไม่ชนเอาอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันข้ามเกาะกลางมาเห็นไหมเห็นไหม พอลงของอยู่รถหนัก เรียงรถหนักอยู่เลย เดี๋ยวต้องรอให้รถเฮียบเขายกรถออกไปก่อน ดูไม่ทัน เดี๋ยวมันมีอยู่ในคลิปอ่ะ
อันนี้พี่ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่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 ไม่ได้เสียหาย ถ่ายแค่รถคันนี้ครับถ่ายแค่รถคันนี้ ถ่ายให้ประกันอ่ะถ่ายให้ประกันเลยถ่ายรอบเลยก็ได้ เห็นแต่ดูไม่ทันใช่ปะ เพราะอัดคลิปไว้ใช่เปล่าคลิปในกล้องเนี่ยมันย้อนหลังได้ อะไรครับป๋า
รถเลยครับเร็วๆ
ถอยรถเหรอของผมเนี่ย
เขาขึ้นเลยฮะจะได้ไปเลยไง เราไม่เอาเนี่ยที่โดนไปเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนอันนี้ของเก่า
ของเก่านะ
ครับ
มีคนไปยังครับไปแล้วไปแล้วครับอ๋อเสร็จเมื่อกี้ คนไปแล้วเหรอ
ทะเบียนพ่อเหรอเดี๋ยวจะดูให้ คนขับกระบะไม่เป็นไรคนขับกระบะไม่เป็นไร แล้วคนที่นั่งข้างๆมาก็ไม่เป็นไร ฮะ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บนะ
ครับ เขาหลับไหมใช่ไหมเขาบอกว่าเขาเสียหลักมาเขาเสียหลักข้ามมา ก็ดูมันห่างกันแค่นี้เองนะห่างกันแค่นี้ เห็นไหม ห่างกันแค่นี้ พี่วิทย์เป็นพยานปากสำคัญ ไม่เราขับรถมันจะเป็นแบบนี้ตลอด เขาไม่ชนเราเราก็ไปชนเขามีแค่นั้น ถ้าว่าเมื่อกี้เรามาเร็วกว่านี้หน่อยนึงอ่ะยังไงก็ชน ยังไงก็ชน 100% เพราะว่ามันนิดเดียวเองอ่ะเนี่ยดูดิมันเหลืออยู่แค่นี้เองอ่ะเห็นไหม คนในรถออกมาแล้วครับคนในรถออกมาแล้ว อันนี้คือรถมันหยุดแล้วเนี่ยมันหยุดแล้วมันเหลือแค่นี้เห็นไหม เนี่ยแค่นี้เหลือแค่นี้เอง คือเราก็พยายามเบรกมาแต่ไกลแล้วเบรกมานู้นเลย ตอนนี้พอดีเอารถเฮียบมายกรถออกก่อนเพราะว่ารถติดยาว รถติดยาวจัด หญิงหรือชายขับเข้ามาผัวเมียนะ เข้ามาผัวเมีย แต่ว่าเอาออกมาหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนขับไม่เป็นไร ใช่รถข้ามมาจากฝั่งนู้นอ่ะนู่นมาจากฝั่งนู้นอ่ะ เข้ามาก็เจอแบบนี้เลย เกือบเอาไม่อยู่พี่บุภาเกือบเอาไม่อยู่เมื่อกี้ คือรถเขาข้ามมาแล้วมันเร็วมากนะ ดีที่เอารถอยู่ถ้าเอารถไม่อยู่ โอ้โหชนเต็มๆเลย ถ้าเจอรถใหญ่ชนอ่ะมันมีโอกาสรอดยาก
น้าเบรกไปนะน้าเบรกไป นะเบรกเบรกหน่อยเบรก
ตอนนี้ยกเอาไว้ข้างทางก่อนนะครับยกไว้ข้างทางก่อน
วางลงไป
รถเฮียบมีพอดี ได้เดี๋ยวลงให้นะเดี๋ยวลงให้
ลองดู ดูของภาพด้วยเขาเลยนะ ลองแม่นี่จะพิษเปล่า ไปเช็คไปหากลวยมาที่คุณตัว ไปเฮ้ยไปเอากลวยลงมาดิมาไปผมหน่อย เอากลวยให้เขาหน่อยเด้อ เฮ้ยไปกดเลย กูไม่กดเลย ค่อยๆไปพี่ค่อยๆไปมอเตอร์ไซค์เข้าใจเย็น
เอาไป เตรียมตัวนะครับ เราไม่ได้เป็นคู่กรณีเขานะคือว่า เขาข้ามเกาะกลางมาเองนะครับเขาข้ามเกาะกลางมาเองแล้ว เราก็ไม่ได้ชนเขานะครับ ก็ประมาณนี้ ดีที่ว่าเรายังเอารถอยู่เนาะ ถ้าเราเอารถไม่อยู่นี่ตาย งานใหญ่ เดี๋ยวรอให้รถเฮียบ